อัปเดตเรื่องราวของทาง Sony กันนิดนึงแล้วกันนะครับ มาพูดถึงเรื่องของจักรวาลแมงมุมของ Sony นะฮะ ตอนนี้มีความคืบหน้าขึ้นมาอีกเล็กน้อยให้เราได้เห็นกันนะฮะ Film Forces SHOT NEWS อย่างแรกเลยก็คือภาคแยกจากจักรวาลแมงมุมของ Sony นะครับก็คือภาพยนตร์เรื่องมาดามเว็บนะฮะหลังจากที่มีข่าวว่าคุณดาโกต้าจอห์นสันเนี่ยจะมารับบทเป็นมาดามเว็บตอนนี้ได้วันฉายเป็นที่เรียบร้อยคือวันที่เจ็ดกรกฎาคมเรื่องย่อนิดนึงแล้วกันนะฮะที่มีการเปิดเผยออกมาตอนนี้คือตัวของมาดามเว็บเนี่ยเป็นผู้เห็นอนาคตครับเป็นผู้มีพลังจิตที่เธอสามารถมองเข้าไปในโลกของ Spider-World ได้นี่จะเป็นเรื่องราวจุดเริ่มต้นของตัวมาดามเว็บนั่นเองนะฮะดาโกต้าจอห์นสันนี่ก็เล่นใน Fifty Shades of Grey มานั่นเอง ก็รอคอยดูนะครับว่ามอร์เบียสที่ทำมาล่าสุดนี่ก็เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่มันก็สนุกดีนะ สนุกดีเพียงแต่ว่ามันดูเก่าไปหน่อยเท่านั้นเอง อาจจะต้องรอให้มันมาหลายๆตัวก่อนแล้วมันเข้ามารวมกันทีเดียวอาจจะสนุกก็ได้ เออ นะฮะ ยังไงรอคอยดูนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวละครตัวนี้ครับ ใครจำได้นะฮะ Spider-Man Into the Spider-Verse ล่าสุดเลยที่เขาบอกว่าจะมีภาคสองกับภาคสามออกมานะฮะ ในชื่อของ Spider-Man Across the Spider-Verse ทั้งสองภาคมันจะแบ่งออกเป็น part หนึ่งกับ part สอง ตอนนี้ได้มีการเลื่อนวันฉายครับผมนั่นคือ Spider-Man Across the Spider-Verse จากเดิมคือวันที่เจ็ดตุลานะครับ ย้ายไปฉายวันที่สองมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะเอาคำว่า part หนึ่งออกจากชื่อหนังด้วย ส่วน Spider-Man Across the Spider-Verse Part สอง แต่เดิมเนี่ยที่จะใช้เนี่ยจะฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันยี่สิบสอง ครับ ใครที่เป็นแฟนๆของ Spider-Man Into the Spider-Verse นะฮะ Ultimate Spider-Man ตัวดำๆเนี่ย รอคอยดูกันได้เลยนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าสนใจนะไอ้ไอ้เจ้า Spider-Man ตัวตัวเนี้ย Miles Morales เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมว่ามันไม่จำเจ เราดูปีเตอร์ปาร์เกอร์มาบ่อยแล้วอะผมก็เลยเห็นว่าเออมี Miles Morales มาก็ทำให้เราตัดเลี่ยงได้ดีเหมือนกันนะครับ รอคอยติดตามกันนะฮะกับ Spider-Man Into the Spider-Verse ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel